กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมมาอยู่ผมนะ เกมใหม่นะสโตนอกงานดีนะสไตล์อนิเมะน่ารักน่ารักนะฮะแบลแบลจัดทีมต่อสู้นะฮะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะ ที่สุดการละคอยนะฮะสำหรับ วันพังแมนนะร้านเรารับเติมแล้วนะครับผมโปรโมชั่นตามนี้นะฮะสะดวก แพ็คไหนนะฮะร้านเรารับเติมทุกแพ็ค ดับเบิลยู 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 ไลน์แอดเฟซบุ๊กนะฮะทักมาได้เลยนะลิงก์ผมปักหมุดให้ทุกครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือ stream นะฮะ นะตามนี้ไม่ว่าจะเป็นอ่า ไอ ดี พาสหรือว่าอันนี้ก็เข้ามา ปรึกษาที่เพจได้เลยครับรับเติมทุกแพ็คนะฮะเติมเกมเติมถูกต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลุย หืม นี่ฮะมามาถึงแจกตัว A เลยครับ คือลายเส้นการ์ตูนจะเป็นพิกเซลนะฮะน่ารักเหมือนตัวข้างล่างนะแต่ artwork อยู่ข้างบนนะฮะ art สวย น้องอันนี้เหมือนกันนะอย่าบอกนะแจกหมดเลย เดี๋ยวจะมีฉากต่อสู้เนี่ยอันนี้ก็เป็น เบื้องแรกเบื้องต้นเนาะ บรรยากาศ พิกเซลน่ารักแบบนี้เลย ไปคลิปข้ามไปเลยครับ นี่มาถึงก็จัดทีมต่อสู้ นี่สองตัวแจกนะมีแสงมืดด้วยนะฮะ ไปเยี่ยงเนี่ยมันก็จะต่อสู้เองแล้วก็เกจมานาเต็มสีเหลืองนะฮะก็จะใช้ ulti ปุ๊บ ไปเยี่ยงเขาให้เนี่ยน่ารัก <laughs> บอกได้เลยว่าน่ารักเนี่ย คิคุอานุเนะเนี่ย อีกเกมหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปก็โอ้น่าเล่นมากเนี่ยเดี๋ยวผม stream ตอนค่ำนี่แหละนะ นี่ฮะไม่รู้เจอใครนะ หัวม่วงๆนะอัดบท อ่าอันนี้เอาน้องเขาถอยหลังไปนะอันนี้ น้องเขาไม่เหมาะที่อยู่ที่ข้างหน้า นี่ฮะตัวเหมาะที่อยู่ข้างหน้านะมี รู้สึกจะเป็นหมวก ตัวตุ่นหรือตัวไดโนเสาร์ก็ไม่ทราบนะ เออ ตีไปก่อนแล้วกัน อ่ารอ ulti ครับไปเยี่ยงก็ให้ แค่นี้เองครับ ulti หัวแดงแรงมากนะ เฮ้ยทำไมมัน connect connect อย่างเงี้ย เฮ้ย เน็ตเป็นอะไรเนี่ยครับเซิร์ฟเวอร์มัน lag เนี่ยอย่างว่าสโตนอกเป็นเรื่องธรรมชาติ อ่าไปครับโอ้โหไปช่วยอีกสองคนเนี่ย พี่เสือกำลังโดนลุม ด้วยศัตรูไม่ทราบฝ่ายเนี่ยบรรยากาศเกมก็จะเป็นแบบแนวพิกเซลแบบนี้เลยนะ แล้วก็เดิน quest เอานะผมเนาะ นี่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กัน ในการหาเกมใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านที่กดไลค์กด subscribe สนับสนุนมาโดยตลอดเวลานะปีใหม่นี้ไม่มีอะไรจะให้ครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีนะฮะ สิ่งใดที่คิดไว้ก็ขอให้สมปรารถนาตลอด ปีนี้เลยนะฮะ อ้าวทำไมเราแพ้ นี่ไง มาช่วยหนึ่งคน น้องลีออนนะฮะใช่ไหม ลีโอเน่นะฮะ เฮ้ย <laughs> ไปเยี่ยงลีโอเน่ทุบทีเดียวหาย อะไรจะโหดขนาดนั้น เป็น โอ้มันถือเครื่องคิดเลขนี่มา อันนี้ก็เป็นอาวุธนะฮะ แล้วก็แผ่นชิปนี่น่าจะอัพ อี เอ็กซ์ พี นะ น่าจะเป็นแนว idle จัดทีมต่อสู้นี่แหละนะฮะ แนวพิกเซลน่ารักน่ารัก ใครชอบแนวนี้ก็ ลอง โหลด rotation control แนวนอนมาดูได้เปล่า ถ้าไม่ได้ก็ลอง แอล ดี Player ดูนะฮะ แนวนอน โอเค อันนี้คืออะไรเอ้า อ๋อ มันเก็บ idle อยู่ รับของไปนะผม โอ้ idle นี้น่ารัก แต่ที่ผมนำเสนอก่อนอันนี้แม่งสวย อันนี้มาฉากใหม่ครับ เฮ้ย มันใส่ชุดอะไรวะ ตัวเฮียนี่ว่ะ <laughs> ตัวไอเฮียนี่ว่ะเนี่ยชุด <laughs> อ่า สู้ต่อครับผม ไม่รู้ว่าให้เปิดกระชาตอนนั้นคูณสองได้แล้วนะฮะ ออโต้ โอ้ตายไวจัด อันนี้ด่านสองขีดหนึ่งแล้วมันยังไม่แจกไปเลยเหรอ โอ้น้องหัวแดงแรงแรงกว่านะฮะ นี่ฮะ แรงกว่าเยอะ อ่า ต่อไป อัพครับผม อัพแท้ง ใช่ไหม น่าจะเป็นแท้งเลยครับผม เฮ้ย แต่มันเป็น <laughs> มันแจก ที เอส เลยนะ เห็นไหมเนี่ย อ่า ใส่อาวุธเข้าไปนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นตัวละครที่มานำเสนอนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว รับตรงนี้ อ่าสองขีดสามนี่ จุดรีเกมนี้ครับสองขีดสามนะฮะ จะได้ใบกระชาประมาณตะกี้เห็นแวบๆสิบใบ นี่แสงมืดนะบัฟธาตุ ตามนี้เลย ลูดขึ้นไปข้างบนเพื่อ <laughs> อ๋อมันตรงธาตุหรือเปล่า ชนะธาตุตรงหน้าหรือเปล่า เปลี่ยนตำแหน่ง เอ้าต้อง auto นี่หว่านี่ต้องกดตรงนี้นะฮะ ไม่ต้อง auto ก็ได้เล่นมือก็ได้ผมว่าดีกว่า อันนี้มาดูกันว่าเราผมจะได้ตัว อะไรนะฮะตัวแรก พาไปเอาไม่ไม่พาไปอ่ะนี่ไง เอายังไม่ถึงเหรอนี่สองขีดสามอยู่นี่ อะไรครับเนี่ย อ่าโอเคได้แล้ว อ่าไปเปิดกระชาครับผมตรงนี้ขวามือ ไปสิบใบแรกจะเป็นอะไร นี่ดูฉากเปิดกระชานะฮะยิงเหมือนขี่ยานนะฮะ เฮ้ยไปดิ <laughs> ไปนะฮะ ทะลุมิติหลุมดำนะฮะโผล่อีกจักรวาลหนึ่ง ปึ๊บ อย่าบอกตัวแจกนะ เฮ้ยได้ตัวค้อน ไอตัวนี้แรงเว้ย สายแทงนะฮะเนี่ย แทง damage หรือเปล่า อะไรอะเนี่ย หุ่นยนต์ ไอ้เหี้ยมันทำตัวละครน่ารัก sniper นี่ฮะตัวเอ้ย ได้สามตัวหรือยังไง เฮ้ย ผมไม่ได้ตัวทองได้แต่ตัวม่วงว่ะ อะไรวะ รู้ว่าตัวม่วงสูงสุดแล้วนะฮะ เวียนได้แทง ใช่ไหม ไม่น่าใช่นะเนี่ย แทงเรามีแล้วอ่ะ อันนี้อาจจะเป็นแทงแรงก็ได้ นี่อัพสักหน่อยนะฮะ กด skill ได้ไหม เอาไปเลย ได้ด้วยครับผมไปเยี่ยง skill สองโผล่นะฮะ โอ้โห พออัพปุ๊บมันแรงเลยนะเนี่ย อันนี้นะอัพได้ไหมอัพไปแล้ว น้องคนนี้ล่ะ ตัวนี้ก็แรงนะเนี่ย ถึงจะเป็นตัวสีฟ้าก็จริงนะ ของปลอมเอ้ยของกากมีสาม skill นะของดีมี สี่ skill โอเค ลุย นี่รับของนี้ด้วยนะอย่าลืม อ่าดูเจ็ดวันนะแจกอะไร เอาให้ครบ โอ้โหอันแรกแค่แปดร้อยแปดสิบแปดนะฮะ วันที่สองแจกตัวนี้วันที่สามแจกตัวนี้วันที่เจ็ดแจกตัวนี้เลยนะกระต่ายน้อย เปิดต่อได้ไหม มีอยู่สองพันสี่ โอ้ไม่ได้ขาด ขาดสามร้อยครับผม login เจ็ดวันแรก อ้าวไม่ใช่อันนี้ Daily Quest แจกไหมสักสามร้อย โอ้โห มีแจก วี พี ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ใบ พี วี พี นี่อะไรอ่ะ โอ้โห ขาดสามร้อยได้สองร้อย เออเปิดไม่ได้ ขาดอีกสองร้อย นี่กล่องไอเดนหรือเปล่า เนี่ย ไปลุยต่อ น่าเล่น น่ารักดี แบลแบลเล่นเพลินๆนะ รับสายจาก หัวหน้าหรือเปล่า โอ้เอาหุ่นยนต์ลง นี่ได้บัฟ เอ ที เค ตามนี้ เดี๋ยวไม่ต้องใช้ออโต้นะ เราจะใช้ท่าไม้ตายของหัวค้อนเสียบ บัฟสามร้อย ดอกเดียวหายเลยครับผม ก็ดูความแรงนะผมนี่ พันเก้าเลย ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เอาไปเล่นสโตนอกภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะงานดี ไอเดนจัดทีมต่อสู้แนวตั้งนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ